นี่คือบอร์ดชาร์จและใช้ของแบตลิเธียมไอออน ก็ถือว่าเป็นบอร์ดยอดฮิตตัวหนึ่งที่ขายดีมากๆ แต่ปัญหาที่เจอบ่อยๆ ก็คือบอร์ดมันเสียง่ายนะในขณะที่ชาร์จ ถ้าสังเกตก็จะพบว่า ไอ ซี เนี่ยมันเกิดความร้อนกว่า เจ็ดสิบห้า องศา สาเหตุที่เสียก็คือกระแสชาร์จมันสูงเกินไปครับ วิธีระบายอากาศก็ช่วยได้ดีครับ แต่อีกวิธีหนึ่งก็คือผมจะเพิ่มค่า R drop กระแสการชาร์จให้น้อยลง โดย อาร์ สาม เนี่ยค่าเดิมของมันอยู่ที่ แปดร้อย โอห์มครับ เดี๋ยวผมจะใส่ค่าใหม่เข้าไป สามจุดสาม กิโลโอห์ม ความร้อนลดลงมาในระดับที่ปลอดภัยแล้วครับ ซึ่งกระแสที่ชาร์จมันก็ตกลงมาด้วยเช่นกัน เหลือเพียง ศูนย์จุดสาม แอมป์ ถ้าเป็นอย่างนี้นะต้องใช้เวลานานถึง สิบ ชั่วโมงกว่าแบตก้อนนี้จะเต็มครับ วิธีแก้ไขเราสามารถใช้บอร์ดที่ โมดิฟาย สองตัวมาต่อขนานเพิ่มได้ ซึ่งวิธีนี้นะวัดความร้อนออกมาดูดี และกระแสชาร์จก็เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเท่าครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้กระแสเพิ่มขึ้นอีก ก็ต่อขนานเพิ่มเข้าไปอีกครับ ซึ่งบอร์ดตัวนี้ราคาถูกมาก พิกัดอยู่ในคอมเมนต์นะครับ